สวัสดีครับ นี่คือ insight News กวาง AB Normal เคลื่อนไหวเดือดอีกรอบ หลังแม่น้ำหวานโพสต์เดือดรัวถี่ยิบ เรียกได้ว่าจบไม่สวยเมื่อจู่ๆนักร้องดังอย่างกวาง AB Normal นั้นได้โพสต์สาเหตุเลิกภรรยาน้ำหวานซาซาโดยได้โพสต์ระบุข้อความว่าตามนั้นครับ อย่าเพิ่งมโนกันไปเยอะ ชีวิตคนเรามีหลายมุม ว่าจะเงียบแล้วนะ ว่าจะให้เกียรติฝ่ายหญิงเป็นคนพูดก่อน พอนิ่งหวานก็เอาข่าวมีนักษาบ้าบออะไรมาโวยวายอีก จะบอกให้ทุกคนทราบนะครับว่า เรื่องระหว่างผมกับหวานไม่ได้มีใครนอกใจ มีมือที่สาม และในเวลาต่อมาแม่น้ำหวานนั้นก็ได้เคลื่อนไหวเดือด หลังลูกเขยกวาง AB Normal ได้โพสต์จุดแตกหักลูกสาว โดยแม่น้ำหวานนั้นก็ได้โพสต์ระบุข้อความคำคม ตั้งแต่วันที่ลูกสาวประกาศเลิกกวางอาทิ ความดีของเราจะมีค่าเมื่อใช้ให้ถูกที่ ถูกเวลาและถูกคน มารยาทเป็นสิ่งที่ทุกคนควรมี การให้เกียรติคนอื่นก็เช่นกัน สมองไม่มีไม่เป็นไร แต่มารยาทต้องมีนะคะ ไม่ว่าใครใจร้ายใส่คุณ อโหสิกรรมให้เขาไป สุดท้ายเขาจะแพ้ภัยตัวเอง เวรกรรมทำงานไวนะ หน้าที่แม่ไม่มีโอทีไม่มีโบนัส มีค่าตอบแทนคือรอยยิ้มของลูก สังคมเราไม่ค่อยต่างกันหรอก สันดานต่างหากที่ต่างกัน และล่าสุดกวาง AB Normal นั้นก็ได้เคลื่อนไหวเดือดอีกรอบ หลังแม่น้ำหวานซาซาโพสต์เดือดรัวๆถี่ยิบ โดยเขาได้โพสต์ระบุข้อความว่า ยุคสมัยนี้การจะเคารพใครสักคนมันไม่ใช่แค่ตัวเลขวันเกิดในบัตรประชาชนอีกต่อไปแล้ว การศึกษา ฐานะ หน้าที่การงาน หน้าตาทางสังคม ความรู้ความสามารถ และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ ความคิดและนิสัย สิ่งเหล่านี้ต่างหากที่ทำให้คนน่าเคารพ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ